สำหรับการ สมรสเท่าเทียมค่ะยินดีด้วยนะคะในส่วนของกระทรวงมหาดไทยค่ะเขาก็เตรียมตีของชัยนะคะให้กับทุกความรักแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอทั่วไทยค่ะต้อนรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ คณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้อนุมัติหลักการร่างกฎ กระทรวงการต่างประเทศค่ะออกตามความในพระราชบัญญัติจดทะเบียนครอบครัวพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะมีสาระสำคัญค่ะ เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงการต่างประเทศออกตามความในพระราชบัญญัติจดทะเบียนทะเบียนครอบครัวนะคะพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดปรับปรุงแบบคำร้องขอจดทะเบียนจากเดิมคำร้องห้าฉบับค่ะได้แก่จดทะเบียนสมรสจดทะเบียนการหย่าจดทะเบียนการรับรองบุตรจดทะเบียนการรับบุตรบุญธรรมและการจดทะเบียนเลิกการรับบุตรบุญธรรมให้ร่วมเป็นคำร้องขอจดทะเบียนเพียงฉบับเดียวเท่านั้นนะคะปรับปรุงถ้อยคำในแบบคำร้องเป็นไม่ระบุเพศค่ะเพื่อรองรับให้บุคคลเพศเพศที่หลากหลายนะคะสามารถมันและการสมรสกันได้หรือว่าแต่งงานกันได้นั่นเองนะคะโดยปรับปรุงวิธีการจดทะเบียนของนายทะเบียนประจำสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ของไทยในต่างประเทศค่ะขณะที่กระทรวงมหาดไทยก็เตรียมพร้อมทุกด้านเพื่อรองรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะคะรวมถึงการประชาสัมพันธ์การเตรียมตัวก่อนจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติเอกสารที่ต้องใช้สถานที่รับจดทะเบียนและการสิทธิ์จากการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมเพื่อที่จะสร้างการรับรู้และก็ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั่นเองค่ะ